สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการ ตรวจสอบสัญญาณไฟ สัญญาณไฟเลี้ยวของรถยนต์นะครับ โดยปกตินี่คือหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เริ่มจาก ผมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ มาดูไฟเลี้ยวขวากัน อีกทีนะครับ ซ้าย ขวา นะครับ สาเหตุที่ทางขวากระพริบเร็วกว่า เพราะว่า ทางขวานั้นอาจจะมีหลอดไฟ ไม่ด้านหน้าก็ด้านหลัง สักหนึ่งหลอดนะครับ เกิดการ ชำรุด อาจจะเป็นหลอดไฟขาดหรือสายไฟชำรุดนะครับ ถ้ากระพริบเร็วแบบนี้ให้สันนิษฐานว่ารถของเรา มีความผิดปกติ ของสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ